จิตภาวนาเราตรวจดูเราอยากได้ความสุขไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าใครใครในโลกเกิดมาก็อยากได้ความสุขทำไมเราอยากได้ความสุขความสุขมีประโยชน์อะไรเอาไปทำอะไร อันนี้คือน่าจะยืบยกมาคิดพดิจารณาดูใครใครเกิดมาก็สแสวงหาความสุขที่เราได้อยากความสุขนี่เป็นชีวบ่งบอกว่าทุกคนเกิดมามีความทุกข์เหมือนกับเกิดมาหรืออากาศมันร้อนจึงสแสวงหาความเย็นที่เราสแสวงหาความสุข ดิ้นรนทั้งสัตว์ทั้งคนต่งตางๆก็เพราะมันมีทุกข์นี่เองถ้าทุกข์ไม่มีแล้วเราก็ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรเราก็นั่งก็สบายนอนก็สบายเดินก็สบายแต่เดี๋ยวนี้ทุกข์ตั้งจะเกิดมาเกิดมาแล้วก็ไม่มีใครนอนเฉยตั้งแต่ออกมาทั้งดิ้นทั้งร้องไห้ ไม่จะได้เห็นชัดธรรมมะที่พระองค์ทรงตรัสรูปเป็นสัจธรรมจะเรียกว่าความเกิดเป็นทุกข์มีบาลีรับรองว่าชาติพิทุกขาแต่เรายังไม่แจ้งชัดจึงยังรับไม่ได้เพราะตสมาธิเพราะหากสมาธิ ขาดปัญญาขาดก,การพินิจพิจารณาตรวจตราและแก้ไขให้ถูกต้องพอทุก์เกิดขึ้นเราก็หาวิธีแก้ทุก์คือสะสมวัตถุนึกว่าชีวิตอยู่ด้วยอาหารก็ได้อาหาร สะสมอาหารปัจจัยสี่สะสมถ้ามีเครื่องนุ่งห่มแล้วก็นึกว่าเพียงพอก็นึกว่าได้ความสุขมีที่นอนสบายแล้วก็จะได้ความสุขมีอาหารบริโภคกนจะได้ความสุขมียาบำบัดโรคจะได้ความสุขเดี๋ยวนี้อาหารก็มีอยู่แล้ว เราได้ความสุขแค่ไหนเรื่องอาหารเราพิจารณาเรามีที่นอนได้ความสุขแค่ไหนเราได้นอนอยู่ได้นานแค่ไหนเรามีเครื่องนุ่งเครื่องห่มเพียงพอป้องกันปกป,ป้องลดแสงจนแสงสวสิ่งเหล่านี้นได้ความสุขแค่ไหนถาวรแค่ไหนยึดได้แค่ไหนยาก็มีทั่วไปทั่วประเทศ แต่มันแก้โรคได้แค่ไหนมันหมดปรับมากน้อยเท่าไหร่อาหารถึงแม้ว่าเราได้กินอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็หิวอยู่ตลอดเวลาไม่มีเพียงพอไม่มีว่าจะอิ่มจนถึงวันตายยาถึงแม้ว่าจะมีมากเท่าไหร่คนก็เป็นโรคอยู่อย่างนั้น มีเจ็บมีปวดมีป่วยอยู่อย่างนั้นอยู่ทั่วไปทุกแห่งทุกคนทิจนาดูให้มันชัดเมื่อได้ยินแล้วให้ดูที่ใจเราไม่ไม่ต้องฟังแต่เสียงพูดเมื่อพูดถึงเรื่องเกิดแล้วเราก็เราก็เกิดมาทุกทุกคนเราก็บริโภคอาหารทุกคนแเราก็เฮวโหวยทุกคน เราก็สแสวงหาผ้าเครื่องนุ่งหม่มเมีได้นุ่งห่มใช้สอยทุกคนเราก็มีบ้านที่อยู่ที่พักทุกคนเราก็มีหมอมียารักษาทุกคนนี่ชีวิตก็นึกว่าเพียงพอนึกว่าจะมีความสุขแต่ถึงอย่างนั้นความทุกข์ก็ยังมีอยู่ ทั้งในร่างกายตลอดถึงจิตใจนี่พูดจะเสียงร่างกายก่อนอาหารของร่างกายแต่ที่จริวันนี้อยากให้เราทั้งหลายมาเขาหน้าตรวจเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้า่ความเกิดนี่เป็นทุกข์แต่เราก็พยายามที่จะแก้ทุกข์เราแก้ได้แค่ไหนเรื่องโลกเขาแก้ได้แค่ไหนมายาวนานแนละ้วพยายามค้นคว้า แต่พระพุทธเจ้าพราะองพูดพูดอย่างนี้ต่างความเห็นกับโลกแม้เราเกิดมาก็เกิดมาก็ร่างอัตภาพร่างกายของเราก็มีความแก่เหมือนกับเราสวดเมือ่อกี้แก่ชาราไปทุกวันทุกวันมีความเจ็บป่วยโรคภัไยไข้เจ็บมีอยู่ตลอดเวลาถูกร้อนมาก่า เจ็บหนาวมากก็เจ็บปว่วยหิวมากก็เจ็บนีแต่อันตรายของชีวิตรอบด้านนั่งมากก็เจ็บนอนมากก็เจ็บเดินมากก็เจ็บนี่เป็นความจริงไม่ใช่ยกโทษนะเราอยากจะรูปธรรมะของจริงเราก็ต้องเปิดเผยความจริงอย่าปกปิด คำปกปิดความจริงเป็นมายาของกิเลสไม่อยากให้เรารู้อยากให้เราเอาอาสวะไว้ดองจิตใจให้เราไม่ฉลาดอยู่นั่นนะ่ะไม่เห็นความจริงเราไปจะได้หาหนทางสลัดออกแต่มันปกปิดไว้ดี พระพุทธเจ้าพระองค์เปิดประตูครั้งแรกเลยอริยะจะพระองค์มาเปิดประตูให้เราทั้งหลายได้สอดส่งได้ดูได้เห็นนับว่าเราโชคดีไม่มีใครสอนอย่างนี้ไม่มีสถาบันไหนเปิดสอนอย่างนี้เลยไม่มีสถาบันไหนว่ากาเกิดเป็นทุกมีประสามาสามพุทธเจ้าเท่านั้นพระองค์พูดเปิดเผยความจริงในข้อนี้ เราทั้งหลายลองพิสูจน์ทดลองคําจริงหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเผยแจ้งชัดจริงหรือไม่แต่เรากำหนดยาันนี้ขึ้นมาถ้าเรามาภาวนายกเรื่องนี้หลมาภาวนาราเพ่งดูเกิดก็คือหมายถึงตัวเรานั่งอยู่นี่แหละผมขนและฟันหนังนิ่ทั้งหมดนี่เรียกวกาเกิด เราจะได้ความรู้ละเอียดว่าเราเกิดทุกวันตายทุกวันเราจะได้เห็นเพราะภาวนาเนี่ยไม่ใช่เกิดเป็นออกจากทันอย่างเดียวมันเกิดทุกวันนู้นตาเราเคยบริโภคมาตะก่อนตะก่อนนี่กลัามาช่วยไม่ได้เลยหรือเลืกไม่ช่วยไม่ได้ไม่เหมือนธรรมะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเราทั้งหลายควรกำหนดรู้พระพุทธเจ้าสอนให้รู้เรื่องเกิดชาติทีทุกขาการรู้อันนี้มีประโยชน์อย่างไรก็มิจักความไม่รู้ต,ตัวอาสวะนี่ตัวสมุทยัยสมุทัยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เราไม่จิตท,ที่ไม่ยังไม่ฉลาดไม่ได้รับการอบรมไม่ได้ อย่างถูกต้องนี่เองกามาสวะไม่รู้ความจริงในเรื่องกาภวาสวะไม่รู้ความจริงในเรื่องภพอวิชาสวะไม่รู้ความจริงของาตาขันของเราที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่เรามัวเสปหาบำรุงอย่างอื่นฮะแก้ทุกแก้อย่างอื่นโลกเขาแก้มายาวนานแล้วไม่มีใครอิ่มไม่มีใครพอ ไม่เห็นแก่ได้ไปถึงไหนสถาบันการศึกษาอยู่ทั่วโลกเอเพื่อจะแก้ทุกทข์ใหญ่ทราบครับยิ่งเพิ่มทุกข์ขึ้นมาอีกแก้ปัจรัยยิ่งมีมลพิษภาะวะพิษเกิดขึ้นในโลกยิ่งจะเป็นอันตรายของชีวิตมนุษย์ชนแผ่นดินก็มีพิษน้ำก็มีพิษอากาศก็มีพิษนี่หรือ วิวัฒนาการของโลกไปหาพิษไปหาภัยอย่างนี้หรืออันโรคกกเกิดขึ้นใหม่ๆที่เป็นอันตรายของชีวิตน,นี่หรือปัญญาของของโลกที่วิวัฒนาการทีนี้เรามาดูปัญญาเติรู้ของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงประกาศไว,ว้ว่าความเกิดเป็นทุกข์พระองค์จะพ้นจากทุกข์เพราะมารู้ทุกข์ซะก่อน ทาให้รู้ความจริงก้นหนีไม่พ้นจะไปยังไงคนเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเอาหลักมูลอันนี้ที่เกิดทุกทุกคนเกิดมาแล้วก็แก่ทุกทุกคนแก่แล้วไปเจ็บเจ็บแล้วก็ตายสิ่งที่เกิดเจ็บเจ็บตายพระองค์มาวิจัยมาวิจัยรูปพระองค์พบว่ารูปนี้มีธาตุสี่ดินน้ำไฟลม แม้จะเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นนังเป็นเนื้อพระองค์ก็มองเห็นน,นี้ธาตุดินน้ำดีน้ำเสดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำม,มูกน้ำม,มูดน้ำลายสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุนะ้ำที่มีอยู่ในร่างกายของเราธาตุลมก็ลมหายใจเข้าออกธาตุไฟก็ความอบอุ่นทั้งภายในไายนอกอยู่ได้ถ้าไม่มีความอบอุ่นเราก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีธาตดุดมก็อยู่ไม่ได้ไม่มีน้ําก็อยู่ไม่ได้คือเพราะฉะนั้นเราจึงบริโภคใช้สอยน้ําอยู่ตลอดเวลาอาหารธาตุดินพวกผักพวกนี่ต่างๆมาบํารุงแร่ธาตุในร่างกายแต่ธาตุดินมีธาตุอะไรมีธาตุเหล็กธาตุทองเหลืองทองแดงมีอย่างไรในร่างกายของเราก็มีอย่างนั้น นียพระพุทธเจ้า ông, พร้องค์ค้นพบมาสองพันกว่าปีแล้วแต่การพบของพระองค์พระองค์ต้องการพ้นจากทุกข์ไม่ได้สร้างแบบโลกเพราะว่าเราก็มีความแก่เป็นธรรมดาแล้วเราก็ยังสแสวงหาสิ่งที่แก่ก็ะกับสแสวงหาทุกข์อะไรเล่าไม่แก่อะไรเล่าไม่ชำรุสดสุดโส่ง มีชีวิตเนี่ยชีวิตเกิดจมรุดสุดโทมตลอดเวลามีร่างกายก็ร่างกายจมรุดสุดโทมตลอดเวลาได้บ้านเรือนก็จมรุดสุดโทมได้รถก็จมรุดสุดโทมได้ผ้าผพท่อนสบายก็จมรุดสุดโทมแต่งานมีเมียมีสามีมีภรรยาก็ร้วนจะได้ของแก่ของชราของเจ็บใครไม่เจ็บใครไม่แก่ไม่ชรามีไหม จะได้ของตายได้สกับเมื่อได้แล้วเราก็จะต้องพัดผ้ากับทุกข์อีกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทิ่เห็นถ้าอย่างนั้นเอ,อสิ่งที่แก่พระองค์กัอะไรเ,ราเ่าแก่พระองค์ก็ดูผมก็พิจารณาผมเอ,อผมเป็นเราหรือทำไมเราจะต้องแก่เหมือนกับผมเราคืออะไรเนี่หนัง ชราสุดโสมตลอดถึงเจดับนี่ทำไมเราจะต้องสายเมื่นอน,นี้เป็นธาตุแล้วแยกไปแล้วมาพบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาเรื่องอนัตตาเนี่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ค้นพบเขาก็แยกที่วัตถุที่เป็นก้อนเป็นใหญ่ๆดินก็ตามก้อนหินก็ตามเมื่อแยกไปจนละ,ปละเอียดไปละเอียดไปละเอียดที่สุดแล้วก็เป็นประมนุ ไม่แยกเยด่กว่านั้นก็เป็นพลังไม่ใช่ตัวตนไม่มีชีวิตไม่มีชีวะอยู่ในที่นั่นเลยในอ,อนัตจาพระพุทธเจ้าพระองค์คนพบเลยนิจตัตโตนิชีโวสุญโทฉันว่าไม่ใช่จกักไม่ใช่บุคคลเป็นของเปล่าองค์เทศมานานแล้วข้อน,นี้นะออไม่ใช่เพิ่งมานี่แต่นี่ตั้งสองพันกว่าปีแล้ว องไม่ได้เครื่องมือที่ไหนไปรู้เลยเครื่องมือคือศีลสมาธิปัญญาคือมรรคนี่เองประกอบไปด้วยองค์แปดนี่แลเป็นทางแก้ทุกถ้าจะสแสวงหาก็สแสวงหามรรคถ้าจะเจริญกับมรรคอันนี้อันนี้เป็นทางที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายพึ่งได้ตลอดเวลาและลึกได้ไม่เคยหมดไม่เคยสิน้นเพราะเหตุนั่นเราทั้งหลายพยายามนำไปพินิจพิจารณา พิจารณาเรืร่องชาติพิสุกขาความเกิดเป็นทุกข์นี่ยากให้พิจารณาทุกอิริยาบถเราเมื่อเราเราเกลียดทุกข์เราไม่ต้องการทุกข์เหมือนกับเราเกลียดแผลหรือหมอไม่ต้องการแผลจะต้องรักษาจะต้องพยาบาลจะต้องช้าร่างตลอดเวลาเดี๋ยยมจะหายฉันได้เมื่อเราไม่ชอบทุกข์แล้วอยกไปเรันงเกลียดทุกข์ มันแต่เราไม่ชอบแผลนี่จะต้องพิจารณาที่ยกขึ้นมาพระพุทธเจ้าระออกจากทุกข์โดยแบบพิธีหมอหมอจะตรวจคนเขาไม่ได้ตรวจอยู่ที่สวยสวยงามงามที่มีกําลังเขาไม่ได้ตรวจโรคมีอยู่ตรงไหนสิ่งไม่สะอาดสะกะปรกหรือสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นแก่ร่างกายเขาไปดูตรงนั้นเพื่อกำจัดออกร่างกายจะได้แข็งแรงชั้นใด สิ่งที่ทำให้จิตเป็นทุกข์มีอะไรบ้างตรวจเห็นทุกข์อะไระออก็ชำระออกชำระออกชำระออกจนจิตถึงธาตุแทนธาตุเดิมธรรมธาตุแท้เกิดถึงธรรมชาติอันบริสุทธิ์ทีนี้มาถึงธาตุนั้นแล้วปายชาก็ไม่มีต้องเจ้าบางก็ไม่มีทอ้องไส้ที่บริโภคสะสม เกิดความโลภก,ก็ไม่มีโกรธก็ไม่มีหลงก็มีมันโกรธเอาอะไรมันจะโลภเอาอะไรเพ,เพราะมันต่างคนแยกอยู่เป็นอิสระเฉพาะตนเฉพาะตนมันไม่เกี่ยวข้องนะธาตุก็สักแต่ว่าธาตุดินก็สักแต่ว่าดินน้ําก็สักแต่ว่าน้ําไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลมไม่เกี่ยวข้องเมื่อแตกแบบไปแล้วก็เป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรม จิตเป็นธาตุรู้ก็มีธาตุรู้เหมือนกับธาตุดินมันก็แท้เป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกับกับใครเลยธาตุน้ําก็เป็นธาตุน้ําอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเดี๋ยวนี้เอที่มันทุข์ที่มันดิ้นรนที่มันนี่ก็เพราะจิตไม่ฉลาดนี่เองไปยึดอันนั้นไปยึดของที่ไม่เที่ยงก็เอะอะโวยวายไปยึดของปฏ่ที่กระทบกระเทือนกุกข์ไปยึดแดดทุกประวัติว่าแดดร้อน ไปยึดรูปรูปไม่เที่ยงก็ไปตีว่ารูปไม่เที่ยงตีว่าหิวแต่เราก็ไม่เบื่อหน่ายและอยากได้รูปเนี่ยเรียวกว่าไม่ชาะถ้าจริงๆเนี่ยเราต้องคิดกณนนาถึงธาตุแท <c oughs> วิธีจะถึงธาตุแท้อย่างละเอียดนั้นต้องเจริญตามทางที่พระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้วมีทางเดียวีย่าเอกายอย่างมักมีทางเดียวเอกายอย่ามักโคร สัจจานันิสุทธิยาเป็นทางหมดจดของสัตว์ทั้งหลายถ้าใครทําไว้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วทางเดียวนั้นเมื่อแยกแล้วประกอบไปด้วยองค์แตกหรือเปรียบเ,เหมือนว่าโรคประเภทนี้น่ะต้องเอายาสำคัญสําััญมาปรุงรวมกันผสมเป็น ร่วมกันบริโภคเพ,พราะแต่และอย่างนั้นมีพลังสามารถกำจัดโรคที่มีอยู่ในร่างกายของเราเพียงพอสามารถกำจัดให้สิ้นเชิงได้ฉันได้มกักประกอบไปด้วยองค์แต่ละอย่างนัวเป็นพลังมสามารถจะรัาจิตคุมจิตให้หมดจดบริสุทธิ์ได้ไม่มีบกพร่องไม่มีขับไม่มีเขิน สามารถกำจัดมนทรึกค,ความมัวหมองได้เช่นเิงมักประกอบไปด้วยองค์แปดอย่าไปดูในตำรานะมักประกอบไปด้วยองค์แปดย่อลงมาเอกคือสามศีลสมาธิปัญญาศีนสมาธิปัญญาไม่ใช่ตัวหนังสือไม่ใช่เสียงพูดแต่ศีลคือกาย รักษาตายสัมมาตัมันโตศีลรักษาวาจาสัมมาวาจาให้ทำต่างงานชอบให้พูดชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงสพชอบนี่แหละเป็นมรรคการดำเนินการปฏิบัติชีวิตความเป็นอยู่จะทำการงานใดๆก็ต้องระลึกไปการชอบ จะพูดอะไรก็ต้องพูดลึกเสียก่อนตรวจดูให้มันถูกทางอย่าให้มันนอกทามการบริโภคก็บริโภคให้อยู่ในขอบในเขตอย่าให้มันเกินเขตเกินแดนถ้าหากว่าคนป่วยคนใดเชื่อหมอแล้วก็ปฏิบัติตามหมอโรก่อมหายแน่นอนถ้าฝ่าฝืนขนองไม่เชื่อหมอแล้วทราบรองไม่หาย นับนองกับไปไม่ถึงไปไม่ตลอดอันนี้ส่วนกายส่วนวาจาส่วนใจชนี้สัมมาวายาโมสัมมาสตออิสัมมาสมาธิสม,มาทิฏฐิส,ม,ม,าสม,มาสังกปนนิจใจอบรมใจเพราะฉะนั้นสินสมาธิปัญญาสามารถจะทำกายให้บริสุทธิ ไม่มีโทษเกิดขึ้นจากการกระทำสัมมาวาจาก็ทำให้วาจาในบริสุทธิ์ตลอดถึงการเลี้ยงชีพเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ให้มีกายมีวาจาอันนี่คือควบคุมกันให้บริสุทธิ์เรียกว่าสินงจิตใจเวลาคิดนึกอะไรก็เต้าดำริชอบเรียกอ่ะสมาสังกัปโป ดำริ ح, หาหนทางออกจากทุกดําริเรื่องให้เกิดความรู้เห็นชอบเนธขัมวิตกดําริออกจากกองทุกพยาบาทอัพยาปัจโชดําริไม่พยาบาทดํ ح, าริอวินหินตากัปโปดําริไม่เบียดเบียน ในการไม่เบี่ยงเบนกัดเนีนดำริชอบมีกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นเราจะดำริแล้วก็นดำริเพื่อออกจากความเกิดแก่เจ็บตายอย่าจินดีหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสเมื่อเราภาวนาพิจารณาตัวนี้เป็นตัวเกิดแก่เจ็บตายแล้วเห็นโทษเห็นภัยแล้วทําจิตใจให้สงบมาภาวนาพอจิตใจสงบได้ความสุขเราพบความสุขแบบใหม่ ไม่จมเป็นจะต้องมีการมเราก็ได้ความสุขเพียงพองไม่ต้องมีอันของที่เกิดเกจ็บตายเราได้อมตะสุขได้จากสมาธิได้จากฌาจากสมาบัตได้จากการดักตาสินก็ได้ความสงบในส่วนหนึ่งไม่มีเวรไม่มีภัยที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเด็กสาวาจาที่พูด ชอบเขาก็ไม่มีเรนไม่มีภยัยก็ได้ความสงบของวาจาเราเพียรชอบพยายามชอบเลี้ยงคิดอบรมจิตใจให้ชอบก็ได้ความสงบทางจิตใจได้ความสุขทางจิตใจเมื่อรวมพลังแล้วสร้างปัญญาขึ้นมาแล้วเห็นความสิ่งอวิชสัจธรรมตรวจความเบื่อหน่ายในเรื่องแกก่ในเรื่องเจ็บเจ็บในเรื่องตายตายเห็นโทษเห็นความ สุขที่เกิดขึ้นจาก,กจิตสงบแล้วก็ทิ้งได้ที้เราไม่เห็นพระอริยะองค์ไหนกลับมาครองบ้านครองเรือนอีกมายินดีในอันทตุในขันนี้อีกถึงแม้พระพุทธเจ้าจะมีสมบัติครองราชจะสมบัติอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ก็สลัดทิ้งได้ไม่ สงสยัยเลยไม่มีใครกลับมาเกี่ยวข้องอีกเลยเศรษฐีมหาเศรษฐีสาวกที่ปฏิบัติตามพระองค์เขานั้นไม่มีใครกลับมาอีกเลยไม่ยินดีไม่จะทึ่งดับขันประนิพนเพราะความสงบที่เกิดความสุขมันพ้นจากเวรพ้นจากภัยพ้นจาก,จากความเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากการงานอันวุ่นวายทะเลาะวิวาทกันอยู่ในโลกนี้ จะมีความสุขแค่ไหนแล้วตรวจด,ด,ดูในร่างกายนี้พึ่งได้แค่ไหนจิตใจของเราถ้าไม่อบรมแล้วพึ่งได้แค่ไหนถ้าเราอบรมได้ความสงบอย่างแท้จริงแล้วนั่นแหละเราจะพึ่งได้เรียกว่าอัตติอัตโนโนาโถเราเป็นที่พึ่งของตนนี่พึ่งได้เลยเมื่ออบรมจิตได้ดีแล้วจิตก็กลายเป็นธรรม สุปฏิปันโนจิตก็ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติกลง่ยายะปฏิปันโนปฏิบัติชอบสามีจิตปฏิปันโนปฏิบัติควรที่จะสำเร็จพ้นจากทุกข์แม่จิตก็กลายเป็นธรรมธรรมก็กลายเป็นจิตไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีใครพระพุะทธธรรมประสงค์ก็เป็นธาตุอันเดียวกันจิตอันเดียวกัน เป็นธาตุเดียวไม่มีสองไม่มีเรื่องกระทบเพราะมันเป็นอันเดียวไปหมดแล้วก็ไม่มีกระทบเหมือนกับเราเราตบมือข่างเดียวไม่มีเสียงเลยนี่เมื่อสลัดหมดแล้วเหลือแต่อันเดียวเพราะฉะนั้นพระนิพพานมีอันเดียวไม่มีสองถ้ามีสองแล้วก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องสละให้จะให้มีสองให้เหลืออันเดียวเมื่อได้ยินในฟังแล้วกำหนดจดจำให้ดีให้ดี